สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่องไปหาเลาะอีกครั้งหนึ่งครับผม เอ่อไปหาเลาะคลิปนี้นะครับ ผมกำลังเดินทางออกจากตัวจังหวัดอุบลนะครับ เอ่อเย็นนี้นะครับตั้งใจว่าจะไป นอนที่อำเภอโขงเจียมนะครับ เอ่อแล้วก็ระหว่างการเดินทางนะตอนนี้ผมออกไปก็ช่วงบ่ายสี่โมง ไปถึงที่โน่นกะว่าจะพาไปชมนะครับ บรรยากาศหน้านี้นะเดือนเก้านะครับเดือนนี้ผมมาเดือนหน้าน้ำเต็มหน้าน้ำกำลังเยอะน้ำหลาก จะพาไปชมเขื่อนสิรินธรนะครับแต่เดือนนี้นะครับเป็นช่วงหน้าน้ำเลยเดือนเก้าเดือนสิบนี่คือน้ำทรงและน้ำเต็มที่แหละเดี๋ยวเราไปดู ที่เขื่อนสิรินธรนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ โอ้ตรงนี้ผ่านสะพานข้ามแม่น้ำมูลครับคุณดูแม่น้ำมูลน้ำเต็มตลิ่งเลยครับ ทั้งสองฝั่งนะ โน่นน้ำเยอะเลยนะครับ ไปเดี๋ยวไปหาเลาะคลิปนี้ไปดูเขื่อนสิรินธรไปด้วยกันครับผม มาถามนะครับต้องแลกบัตรหรือเปล่า พี่ครับ
ครับ
จะเข้าไปชมเขื่อนได้ไหม
ได้ครับอ่าซ้ายแรกจะเป็นสันเขื่อนนะครับตรงไปจะเป็นคลับเฮาส์ครับ
คลับเฮาส์
ใช่ครับร้านอาหาร
อ๋อ อ๋อแต่เราก็ขับรถดูได้ใช่ไหม
ได้
ด้านซ้ายก็ออกได้ใช่ไหม
อ่าออกได้ทางเดียวเข้าออก
อ๋อไม่ไม่หมายถึงขับชมด้านสันเขื่อนก็ได้ใช่ไหม
ได้ครับ
โอเคขอบคุณมากครับ
เชิญครับ
อ่านี่ครับเขาอนุญาตให้เข้าไปเราไปก่อน มีคลับเฮาส์มีร้านอาหารซ้ายแรกจะเป็นสันเขื่อนเราขึ้นไปดูสันเขื่อนกันก่อนเนาะ ไหนๆก็ได้มาแล้ว ไหนนะ ติดต่อ ร้านกาแฟ ใช่ไหม ซ้ายแรกจะเป็นสันเขื่อน ใช่ไหม ซ้ายแรกตรงนี้นะ สวนสิรินธร ครับผมตรงนี้เป็นลานจอดรถนะครับของ อ่าเขื่อนสิรินธรนะครับ ส่วนตรงนี้เป็นส่วนของ สันเขื่อน ผมจะพาขึ้นไปชมสันเขื่อนเนาะแล้วก็ส่วนที่ผลิตไฟฟ้านะครับ ของเขื่อนสิรินธรนะ นี่เป็นลานจอดรถ แล้วตรงนี้ก็คือสันเขื่อนครับ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นสันเขื่อนไปชมตรงโน้น เขาไม่อนุญาตให้เอารถเข้าไปนะครับ แต่ให้เดิน ชมได้ เนื่องจากว่าถนนสันเขื่อนมันเล็กหรือเปล่า หรือว่ากลัวว่าจะ ไปกลับรถกลับอะไรอะไรอย่างเงี้ยยากมั้งผมว่าเขื่อนสิรินธรนี่นอกจากที่จะเป็นเขื่อนผลิตปล่อยน้ำผลิตไฟฟ้า ยังเห็นเป็น โซลาร์ฟาร์มนะครับ อยู่กลางน้ำตรงโน้นอีกจุดหนึ่ง มีห้องน้ำมีอะไรด้วย เดี๋ยวผมพาเดินชมสันเขื่อนก่อน โอ้ มันเป็นโรงผลิตไฟฟ้านะครับเนี่ย ตรงนี้เป็น โซลาร์ฟาร์มนะครับ เขาเป็นทำเป็นแพอยู่ตรง กลางน้ำเลยเนาะ ไม่กลางน้ำหรอกริมน้ำนะครับแต่ทำเป็นแพทำโซลาร์ฟาร์มเลย ผมว่าดีเหมือนกันนะ ใช้พื้นที่เขื่อนเกิดประโยชน์นะครับ เพราะว่าน้ำมันท่วมมันก็ไม่ได้ อะไรปลูกอะไรได้อยู่แล้ว เรามี โซลาร์ฟาร์มนี่ก็ผลิตไฟฟ้าได้ด้วย แล้วก็มีเรือมีอะไรด้วย อากาศดีมากครับ ตอนนี้ผมมาถึงเวลากี่โมงนะ ดูกัน เวลาที่ผมมาถึงตอนนี้ สิบหกนาฬิกาสี่โมงครึ่งนะครับ อากาศค่อนข้างดีเลย ฟ้าก็ไม่ครึ้มไม่อะไรนะ แดดก็พอดีพอดี แต่อากาศดียอมรับเลยลมพัดเย็นสบายเลยครับเนี่ย โอ้ มาดูฝั่งนี้เนาะ นี่คือ โรงผลิตไฟฟ้าแล้วมั้งครับ นู่นฮะ ข้างล่างโรงผลิตไฟฟ้า เดี๋ยวเราเดินชมไปถึงตรงจุดโน้นแหละ แล้วก็เดินกลับมา นานๆทีนะ ได้มีโอกาสมา เขื่อนสิรินธร ไม่รู้ว่าวัดภูพร้าวอยู่ทางไหน น่าจะตรงโน้นมั้งครับนะฮะ เห็นหลังคาอยู่ไอ้ไหวนู่นนะฮะ น่าจะใช่ครับ หลังคาของวัดอยู่ตรงโน้นแหละ อ่า ผมเคย เคยไปทางฝั่งโน้นนะ มันมีทางเข้า สันเขื่อนอีกอันหนึ่งอยู่ทางโน้น มันเหมือนทำนบน้ำเลยไม่แน่ใจ เนี่ยทางทางฝั่งโน้นแหละ ทางวัดโน้นแหละครับ นู่นบนเนินเขาตรงโน้นเห็นหลังคาแล้วผมเชื่อว่าตรงนั้นน่ะใช่ เพราะว่าเวลาเราไปถึงวัดนะครับ เราอยู่บนลานวัดอะ เราจะถ่ายภาพย้อนกลับมา เราจะเห็นน้ำตรงเนี้ย เห็นเห็นน้ำเขื่อนเนี่ยน่าจะใช่แน่นอนคิดว่าตรงนั้นแน่นอนนะครับ เดี๋ยวออกจากนี่ไปนะเดี๋ยวผมจะพาไปที่โน่นอีกที แล้วก็เห็นเจดีย์ขาวๆอยู่ตรงนั้นไม่รู้เจดีย์อะไร อยากจะไปดูอยู่เหมือนกัน ตรงนี้เขาบอกมีคลับเป็นร้านอาหารนะครับบริเวณนั้นร้านอาหารของเขื่อนสามารถมานั่ง รับประทานอาหารได้นะ โอ้อากาศโคตรดีเลย ดีจริงๆครับ เห็นลม พัดสบายๆน้ำก็ใสดีนะ อยากเอาโดรนขึ้นบินอยู่นะคิดว่าแต่เขาคิดว่าคงเขาคงไม่อนุญาตนะครับเพราะว่า พื้นที่นี้มันมีเกี่ยวกับ สายไฟเกี่ยวกับอะไรประมาณนี้แล้วก็อาจจะเป็นส่วนของความลับทางราชการ เป็นไม่ไม่ไม่ได้สามารถที่จะเอามา ไม่ควรเอามาเผยแพร่หรืออะไรประมาณนี้หรือเปล่า แต่ถ้ามาชมนิดๆหน่อยๆนะได้ แต่การใช้โดรนนี่ก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับ สำหรับบ้านเราเนาะเพราะว่า โดรนติดกล้องของบ้านเราเนี่ยถ้ามีกล้องเมื่อไหร่ก็คือเป็นเรื่องที่ต้องขออนุญาตทันที แต่กับต่างชาติเนี่ยเขาจะดูที่ น้ำหนักโดรนคุณสมบัติโดรนเหล่านั้นก่อน ถ้าติดกล้องก็ตามแต่ถ้าเป็นโดรนขนาดเล็กเขาก็มองว่า พิสัยทัศน์พิสัยมันไม่ไกลอ่ะเขาคิดว่าเป็นการ เป็นโดรนบินเล่นอะไรของเด็กเล่นอะไรเงี้ยแต่ว่าเราเนี่ยก็คือ แค่ติดกล้องเท่านั้น จะเล็กหรือใหญ่ก็คือต้องขออนุญาต ก็ถือว่าการใช้กล้องเนี่ยมันเป็นการไป ถ่ายภาพหรือว่าอาจจะละเมิดสิทธิส่วนบุคคล ของแต่ละคนได้นะครับก็ดีเป็นมุมมองที่ดีอีกแบบหนึ่ง ตรงนี้นะครับน่าจะเป็นเขื่อนผลิตไฟฟ้านะ ส่วนภาคการผลิตไฟฟ้านะครับเนี่ย สูงมากนะครับนี่ ข้างล่างขึ้นมาเนี่ยผมว่ามีสี่สิบเมตรได้มั้งเนี่ย สามสิบสี่สิบเมตรละขั้นต่ำเนี่ยจากระดับ นั่นเนี่ย โอ้ สวยอยู่ครับสวยไปอีกแบบ อันนี้กังหันลม เขาเรียกอะไรนะที่ตัววัดแรงลมอ่ะ สวยดีอยู่ครับบรรยากาศใช้ได้เลย เหมาะนะครับ กับคนที่ จ็อกกิ้งออกกำลังกายนี่ผมว่า work เลยนะอากาศดีแบบนี้ มันได้ feel บรรยากาศแล้วก็ได้อากาศที่สดชื่นด้วย ถ้าพูดถึงนะ อากาศที่ดีๆออกกำลังกายเนี่ย สายออกกำลังกายนะครับสำหรับผมเนี่ยโอ เคยเป็นอดีต <laughs> ปัจจุบันไม่ใช่แล้วนะครับ เราขับรถผ่านมาเมื่อกี้เราผ่านสะพานตรงนั้นนะครับ เมื่อกี้ผมผ่านไปตรงโน้นแล้วยูเทิร์นกลับมาใหม่ สะพานข้าม น้ำเขื่อนตรงนี้ ตรงนี้น่าจะเป็น ท่อปล่อยน้ำชุดนี้น่าจะเป็นชุด ข้างล่างน่าจะเป็นชุดกังหันน้ำนะครับ ปล่อยน้ำลงผ่านผ่านกังหันผลิตแล้วก็ส่ง กระแสไฟฟ้าขึ้นมา เดี๋ยวเราไปดูปากประตูเขื่อนกันหน่อย ตรงนี้เป็นแนวทุ่นนะครับ แนวทุ่น หน้าเขื่อนคิดว่าน่าจะไม่ให้อะไร ผ่านทุ่นเข้ามาตรงบริเวณนี้เนาะ เพราะว่าตรงหน้าเขื่อนน่าจะเป็นที่ปล่อย ปล่อยน้ำนะครับ ทรงพระเจริญ นี่เราถึง ประตูน้ำของเขื่อนแล้ว โอ้โห แล้วก็มีตัวเปิดปิดนะครับห้ามคนเดินเข้าไปนะ ป้องกันอันตรายนะครับ มาดู เป็นสามท่ออย่างใหญ่ๆเลยนะ ท่อหนึ่งเนี่ยโอ้โหรถกระบะวิ่งแซงกันได้มั้งเนี่ย คุณเปรียบเทียบดูนะดูท่อตรงนั้นกับรถจอดอยู่ตรงโน้นนะ <laughs> เห็นไหม ท่อนี่ใหญ่มากนะครับ ตรงนี้เป็นประตูน้ำนะครับเนี่ยเขาใช้สลิงและมอเตอร์เป็นตัวเปิดปิดด้วย น่าจะเป็นแบบนั้นนะถ้าผม คาดการณ์เอา เราก็ไม่ค่อยมีความรู้เรื่องเขื่อนขนาดอะไรหรอกครับพอพอรู้บ้างว่า หลักการเขาเอาน้ำไปปั่นไฟฟ้าเท่านั้น น่าจะเป็นประตูเขื่อนอยู่ตรงนี้ อืม มีสามช่องประตูนะครับ สำหรับเปิด นี่ก็มีตัว วัดแรงลมนะครับ เขื่อนสิรินธรของกฟผ.นะครับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ตรงโน้นก็มีเป็นเรือน เหมือนเรือนรับรองนะครับ นี่ก็เป็น ประตูน้ำเหมือนกัน ประตูน้ำที่ใช้เปิดน้ำ ก็ โอ้นี่ฮะ เป็นประตูน้ำนะครับ เห็นน้ำหยดไหมไม่มีน้ำไหลเลยนะผมเชื่อจริงๆนะว่าระบบการปิดประตูน้ำของ เขื่อนเนี่ยคุณว่าแรงดันน้ำมหาศาลขนาดไหนนะครับ มันกั้นน้ำไม่ให้น้ำทะลุไปได้เลย แม้แต่น้ำซึมน้ำอะไรก็ไม่มีเลยนะครับเนี่ย พอประตูเขื่อนนี้ ผมถือว่า เก่งนะครับวิศวกรเขาออกแบบ เนี่ยคุณดูระดับน้ำขนาดนี้กับระดับข้างล่างแรงดันน้ำจะมหาศาลขนาดไหน ที่มันอยากจะดันออกไปนะ แต่มันก็ไม่ไปไม่ได้เพราะเขามี ไม่รู้เขาซีลยังไงนะครับ เป็นยางพวก stop water เป็นยางหรือเปล่าไม่แน่ใจตามเนี้ยแต่เห็นแล้วแบบทึ่งนะครับ ทึ่งว่ามันเป็นประตูที่ปิดไม่ให้คือสั่งไม่ให้น้ำไหล น้ำต้องไม่ไหลครับเห็นไหมไม่มีรอยน้ำหยดน้ำซึมอะไรเลย เก่งครับเก่ง ผมว่า คนนี้เก่งจริงๆเรานะ ผนังห้องน้ำรั่วนู่นนั่นนี่อุดแล้วอุดอีก หลังคารั่วก็โอ้โหก็แค่ฝนตกลงมาหลังคารั่วก็ต้องซ่อมยาก เขาอะระดับน้ำนะ water stop เขาใช้ stop แบบไหนหลักการยังไง อันนี้ไม่รู้นะไม่ไม่ไม่มีความรู้ แต่ผมทึ่งนะครับ ทึ่งถึงวิธีการออกแบบดูคุณดูเลย <coughs> เห็นไหมน้ำแรงดันขนาดเนี้ยสูงเป็นตั้งกี่เมตรเนี่ยตั้งหลายเมตรเลยนะแรงดันน้ำมหาศาลขนาดนี้ไม่น้ำยังไม่พุ่งออกด้านข้างไม่ซึมไม่ทะลุออกไปเลย อันเนี้ยถือเป็นความความทึ่งในหลักการของวิศวกรออกแบบนะครับ เราธรรมดาในหลังคาบ้านรั่วในขนาดหลังคาอลูซิงค์นะ อยู่ดีๆก็รั่ว หัวน็อตอยู่นานๆเข้ายางเปื่อยรั่ว ปีนซ่อมแล้วซ่อมอีกเฮ้ยดูระบบที่เขาออกแบบ เก่งครับ ทึ่งทึ่งทึ่งในความสามารถของคนครับ เทคโนโลยีไปเดี๋ยวตอนนี้ผมจะพาเดินทางกลับแล้วนะครับ เราจะไปจุดอื่นต่อ ก่อนจะไปผมว่าจะเข้าไปที่ตัวอำเภอโขงเจียมก่อนนะจะไปหาที่นอน เย็นนี้ว่าจะหานอนที่ตัวโขงเจียมนะครับ ไม่ได้ติดเต็นท์มาด้วย ถ้าติดเต็นท์มานี่โขงเจียมนี่นอนผาแต้มได้นะพูดถึง <coughs> แต่หน้านี้พูดตรงๆนะครับ คนแคมปิ้งผาแต้มน้อย เพราะผาแต้มเนี่ยเป็นมีจุดกางเต็นท์ก็จริง คนส่วนใหญ่จะมาในฤดูหนาวหน้าหนาวนะ เพราะว่าช่วงหน้าหนาวเนี่ย ผาแต้มเนี่ย คนจะมาชมตะวันขึ้น ตะวันขึ้นก่อนใครที่ผาแต้มก็จะนอนกางเต็นท์บ้าง แต่ถ้าหน้านี้น้อยนะครับ ระหว่างผาแต้มกับผาชนะใดเนี่ยบอกได้เลยว่าจุดกางเต็นท์นะผาชนะใดมีคนกางเต็นท์ตลอดทั้งปีนะครับ ผมเคยขึ้นไปคุยกับเจ้าหน้าที่เขาที่ผาชนะใดเขาบอกว่า ที่ผาชนะใดเนี่ย มันไม่มีรีสอร์ทไม่มีที่พัก แล้วบริเวณใกล้ๆก็ไม่มี ก่อนขึ้นนะเขาอะก็ไม่มีนะรีสอร์ทน้อยมาก เพราะนั้นคนที่ขึ้นมาผาชนะใดต้องการมาเที่ยวผาชนะใดส่วนใหญ่เขาจะเป็นสุ่มสายแคมปิ้งกันมาอยู่แล้ว แต่คนที่มาผาแต้มเนี่ย อำเภอโขงเจียมห่างจากผาแต้มประมาณยี่สิบกิโลซึ่งมันไม่ไกลมาก บางทีก็ไม่ต้องนอนก็ได้นะ คือหมายถึงไม่ต้องนอนแคมปิ้งก็ได้นอนที่อำเภอโขงเจียมแล้วก็ ตื่นเช้าหน่อยสักตีห้าก็ขับรถขึ้นไปยี่สิบกิโลก็ใช้เวลาประมาณ สักไม่เกินครึ่งชั่วโมง เพราะว่ารถต่างจังหวัดนะครับไม่ได้วิ่ง ไม่ได้ติดแออัดอะไรขับขึ้นไป ถ้าอัดหน่อยก็สิบห้ายี่สิบนาทีก็ถึงก็สามารถทันที่จะชม พระอาทิตย์ขึ้นได้ฉะนั้น ที่ผาแต้มเนี่ย ถึงมีจุดกางเต็นท์แต่คนกางเต็นท์จะไม่เยอะเท่าผาชนะใดอันนี้อันนี้ด้วยประสบการณ์ที่ตัวผมเองเคยมานะมันมีครั้งหนึ่งผมมากับลูกผมมานอนที่ผาแต้มเนี่ย เหมาลานครับ มาเต็นท์เดียวเลยหน้าหนาวด้วยนะไม่มีคนนอน ก็แปลกใจอยู่เหมือนกันเอ๊ะทำไมมีคนนอนแต่ตอนเช้าตอนมาดูพระพระอาทิตย์ขึ้นโอ้โหคนมาเต็มเลย รถบัสรถอะไรขึ้นมาเต็มเลย เพราะคนเขานอนในตัวเมือง ไปเดี๋ยวเราไปกันต่อ เอ่อเดี๋ยวสำหรับไปหาเลาะคลิปนี้นะผมพามาชมบรรยากาศนะครับของเขื่อนผลิตไฟฟ้าเขื่อนสิรินธรนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะลองไปถ่ายตรงโน้นด้วยไหม อ่ะเดี๋ยวเราไปก่อนเดี๋ยวเพิ่งลากันเลยนะไปก่อนไป อ่าครับผมตอนนี้ผมกำลังจะเดินทางออกจากสันเขื่อนนะ เดี๋ยวจะพาไปชมจุดอื่นของเขื่อนสิรินธรนะครับ ตอนนี้แดดส่องละห้าโมงละ ฟ้าเปิดตอนมาถึงอ่ะฟ้ายังมีหมอกบังเมฆบังอยู่ ตอนนี้แดดส่องหน้าฟากฟ้าส่องหลังแล้วครับ ขออนุญาตใช้เพลงนางหงานะ แดดส่องหน้าฟากฟ้าส่องหลังไม้สนยืนบังตะเวนสีแดงนะครับ ไปเดี๋ยวเราผมจะพาขับรถไปชมตรงนู้น ข้างในเป็นบ้านพักรับรองเป็นสนามกอล์ฟนะครับ อืม โอ้ เสียดายนะที่เขาปิดเนาะมีเรือด้วยนะคุณ เรือ electric โอ้เป็นเรือใช้ไฟฟ้านะครับ ของการไฟฟ้านะ ใช่ไหมนั่นน่ะ อี จี เอ ที Electric Boat การไฟฟ้านะครับชลพัฒน์สอง เป็นเรือน่าจะเป็นเรือที่ผลิต ใช้ไฟฟ้า ตอนนี้ก็ถึงเวลาห้าโมงแล้วนะครับ ผม จะขออนุญาตและจะเดินทางออกจากเขื่อนสิรินธรแล้ว ข้างในเป็นสนามกอล์ฟเป็นคลับนะ คงไม่ได้เข้าไปแล้วนะครับ เพราะว่า ห้าโมงแล้วผมตั้งใจจะเข้าไปที่ตัวอำเภอโขงเจียม เพื่อที่จะหาที่พักนะครับ ก่อนที่มันจะมืดหาที่พักยาก คือมันไม่ยากหรอกที่พักมันเยอะแหละ แต่ว่า จะหาที่พักที่ถูกใจอะราคาไม่แพงหาที่ไหนอย่างนี้ดีกว่า ถูกก็อยากได้ดีก็อยากได้ <laughs> คนเรื่องเยอะนะครับ ลองเข้าไปหานิดหนึ่งจำได้ว่าเคยมานอนที่หนึ่งราคาไม่สูง แต่ว่าห้องก็ใช้ได้ แล้วก็อยู่ใกล้กับ แม่น้ำสองสีด้วย เดี๋ยวเย็นนี้ผมจะพาไปดูว่าที่ผมพักอยู่ตรงไหน ราคาไม่แพงนะ ถ้าคุณไม่ยึดติดอะไรมากนะจะต้องเป็นรีสอร์ทหรูหรืออะไรไม่ต้องขนาดนั้นเอาแค่แบบ นอนได้อะ ไม่ถึงกับซุกหัวนอนนะ หรือว่านอนสบายหน่อย มีแอร์มีอะไรอย่างนี้แหละ แต่ว่านอนได้พักผ่อนได้ และราคาไม่แพงและที่สำคัญใกล้กับจุดแม่น้ำสองสี มีอยู่ที่หนึ่งผมเคยมาพัก เดี๋ยวผมพาไปดู ไปด้วยกันครับจะไปหาเลาะ ตอนนี้นะคลิปนี้ตอนนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตจบลงตรงนี้นะ ขอบคุณพี่น้องของเพื่อนนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่อุตส่าห์รับชม ช่องไปหาเลาะมาด้วยกัน อย่าลืมนะครับ ฝากกดแชร์กดไลค์ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ